สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าเข้าสู่เพจตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ อยู่กับวนิดานะคะ วันนี้ที่หน้าร้านของเรานะคะ หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ วันนี้ขอนำเสนอสินค้านะคะ เป็นรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ รอบนี้จะนำเสนอเป็น แอล สี่สิบ นะคะ ที่เห็นจอดอยู่ด้านหน้าของเรานะคะ แอล สี่สิบ นะคะนำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ รับส่วนลดพิเศษทันทีนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วันนี้ขอนำเสนอ สิบ รายการด้วยกันนะคะ ลำดับแรกนะคะจะเป็น แอล สี่สิบ นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้เป็นรถปี หกสี่ นะคะ จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คันนี้หมายเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ เปิดราคาที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้รับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาททันทีนะคะ เหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาท ดาวที่ สี่หมื่น บาทนะคะ ขยับมาอีกคันนะคะ รุ่นใกล้เคียงกันนะคะ จะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ คันนี้โปรโมชั่นมีนะคะ แถมอุปกรณ์ สาม ชิ้นให้นะคะ ในราคาที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด ดี ที คันนี้เป็นรถปี หกสอง นะคะ ขยับมานะคะ รายการที่ สาม นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ หมายเลขที่ สี่สิบสอง นะคะ คันนี้สีสวยทั้งคันนะคะ สีสวยทั้งคัน สีเดิมทั้งคันด้วยนะคะ ยางหน้ายางหลังยี่ห้อดันลอปนะคะ สี่สิบ แรงม้านะคะ คันนี้แถมเป็นผานบุกเบิกมานะคะ หมายเลขที่ สี่สิบสอง นะคะ คันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ หมายเลขที่ สี่สิบสอง นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทนะคะ ขยับมานะคะ อีกคันนะคะ รายการที่ สี่ นะคะ หมายเลขที่ หกสิบสาม นะคะ คันนี้ใช้งานน้อยๆนะคะ สามร้อย ชั่วโมงนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ สามร้อย ชั่วโมง ยางหน้ายางหลังติดเป็นยี่ห้อโอตานินะคะ หมายเลขที่ สี่สิบ เอ้ย หมายเลขที่ หกสิบสาม นะคะ คันนี้ สีสวยทั้งคันนะคะ สีเดิมทั้งคันด้วยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยๆ สามร้อย ชั่วโมงนะคะ เปิดราคาที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี หมายเลขที่ หกสิบสาม นะคะ คันใบมีดนะคะ สีสวยนะคะ สีถลอกเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้แป๊บไฮดรอลิกยังสีสวยอยู่นะคะ เล็บใบมีดเหลือเยอะนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ คันนี้หมายเลขที่ หกสิบสาม นะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รายการที่ ห้า นะคะ จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้ถูกสุดเลยนะคะ หมายเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี หมายเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ คันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้นะคะ ดาวเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี หมายเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะคันนี้ ลูกค้าจดหมายเลขไว้เลยนะคะ หมายเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ลำดับที่หกนะคะ หมายเลขที่สี่สิบสี่นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ รถปีหกสี่นะคะ หมายเลขที่สี่สิบสี่นะคะ คันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ยางหน้ายางหลังยังสวยอยู่นะคะ ติดเป็นยี่ห้อโอตานินะคะ ฝาครอบเครื่องสวยนะคะ ไม่มีรอยถลอกนะคะ ตัวนี้ สีคานใบมีดก็ยังสวยอยู่นะคะ สลักตัวทีนะคะ หรือว่าสลักคานใบมีดนะคะ ยังสวยอยู่นะคะ ใบมีดเหลือเยอะด้วยนะคะ คันนี้เปิดราคาที่สี่แสน สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะคะ คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทนะคะ หมายเลขที่สี่สิบสี่นะคะ ลำดับถัดมานะคะ ลำดับที่เจ็ดนะคะ คันนี้ ลำดับที่เจ็ดหมายเลขที่หนึ่งหกห้านะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ หมายเลขที่หนึ่งหกห้านะคะ คันนี้เปิดราคาที่นะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่น บาท เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ติดตั้งระบบคิดนะคะ คันนี้ติดตั้งระบบตรวจจับระยะการใช้งานนะคะ ยางหน้ายางหลังยี่ห้อโอตานี้นะคะ ตัวนี้สีฝาครอบเครื่องสวยนะคะ สีด้านล่างนะคะถลอกเล็กน้อย มีสนิมขึ้นเล็กน้อยนะคะ เปิดราคาที่ สี่แสนหกหมื่น บาท เป็นรถปีหกสี่นะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ รับส่วนลดทันที หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ลำดับถัดมานะคะ จะเป็น ลำดับที่หกสิบหกนะคะ เอ้ย หมายเลขที่หกสิบหกนะคะ เปิดราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ หมายเลขที่หกสิบหกนะคะ คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท รับส่วนลดทันที หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ คันนี้หมายเลขที่หกสิบหกนะคะ ผานติดเป็นผานหกตราช้างมานะคะ ผานทนหกตราช้างนะคะ ส่วนสีตัวรถนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ อาจจะมีรอยบุบเล็กน้อยนะคะ ที่ฝาครอบเครื่องนะคะ ตัวนี้เราเก็บงานให้ใหม่นะคะ ส่วนลดพิเศษก็รับเหมือนกันเลยนะคะ รับส่วนลดไป หนึ่งหมื่น บาททันทีนะคะ ต่อมานะคะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Kit นะคะ คันนี้ ติดตั้งระบบคิดเหมือนกันนะคะ หมายเลขที่หนึ่งเจ็ดสองนะคะ หมายเลขที่หนึ่งเจ็ดสองนะคะ เปิดราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ รถปีหกสี่หมายเลขที่หนึ่งเจ็ดสองนะคะ ยางหน้ายางหลังยี่ห้อดันลอปนะคะ ยางหน้ายางหลังยี่ห้อดันลอปนะคะ กระทะล้อหลังแบบปรับฐานล้อได้นะคะ พิเศษแถมเป็นเวทถ่วงล้อหลังมาให้ด้วยนะคะ คันนี้แถมเป็นเวทถ่วงล้อหลังมาให้ด้วยนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ หมายเลขที่หนึ่งเจ็ดสองนะคะ คันนี้จดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รับโปรโมชั่ ดีๆนะคะ รับโปรโมชั่นดีๆ ก็คือรับส่วนลดพิเศษไปนะคะ ในราคาถูกๆเลยนะคะ รอบนี้เอามาให้ชมด้วยกัน สิบ รายการนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คิดนะคะ คันนี้หมายเลขที่ หนึ่งเจ็ดสอง นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ดาวที่ หกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดพิเศษไป หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สี่แสนหกหมื่น บาท ดาว ห้าหมื่น บาทได้เลยนะคะ สนใจคันนี้ก็จดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ หมายเลขที่ หนึ่งเจ็ดสอง นะคะ ลำดับต่อมานะคะ คันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ หมายเลขที่ สี่สิบแปด นะคะ คันนี้หมายเลขที่ สี่สิบแปด เปิดราคาที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ให้ส่วนลดไปที่ หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเหลือที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี หมายเลขที่ สี่สิบแปด นะคะ ยางหน้ายางหลังยี่ห้อโอตานี้นะคะ ดอกยางยังเหลือเยอะนะคะ แถมเป็นผานบุกเบิกมานะคะ ตัวนี้เป็นผานสี่ตราช้างนะคะ เป็นผานบุกเบิกตราช้างนะคะ ด้านหลังนะคะ จุดพ่วงด้านหลังยังสวยอยู่นะคะ สีสวยนะคะ จดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ หมายเลขที่ สี่สิบแปด นะคะ คันนี้สวยๆ ไมล์น้อยๆ ไม่ถึงพันนะคะ ไมล์หลักร้อยนะคะ เพราะว่าเราคัดเกรดพิเศษมานะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ของเรานะคะ เรามาชมไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ คันนี้เปิดราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี หกสอง นะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ รับส่วนลดไป หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเหลืออยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทได้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทได้เลยนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ เป็นรถปี หกสอง นะคะ หมายเลขที่ หนึ่งห้า นะคะ หรือว่าหมายเลขที่ สิบห้า นั่นเองนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แอล สี่สิบ ที่ร้าน แทรกเตอร์ฟาร์ม นะคะ มีให้เลือกมากกว่า สิบ รายการนะคะ สนใจโทร ศูนย์เก้าสี่สองหกสี่ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ค่ะ ศูนย์เก้าสี่สองหกสี่ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ค่ะ จะแอดไลน์หรือโทรได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าสี่สองหกสี่ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ศูนย์หกสองแปดหกสองสองหนึ่งเจ็ดห้า ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาชมสินค้าจริงได้เลยที่ร้าน แทรกเตอร์ฟาร์ม นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ